สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้ทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่ 5 มีนาคม 2565จะบอกว่าค่ำคืนหรือเปล่าฮะเพราะว่าขณะที่ผมนั่งอัดคลิปรายการอยู่ก็ประมาณสัก4 โมง 4 โมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับก็ วันนี้มาเร็วหน่อยนะเพราะว่ามันจะมีรอบของการ qualify Q1 Q2 จริงๆยังเหลือ FP3 ในช่วงเวลาต่อไปเนี่ย เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังในเวลาประมาณสัก5 ทุ่มนะเข้าใจว่าทุกอย่างน่าจะเสร็จสิ้นกันใช่ไหมครับแต่ตรงนี้ก็เลยจะนำเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งนะครับมาอุ่นเครื่องเผาหัวกันไว้ก่อนนะอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันอีกรอบนะครับมาวิเคราะห์กันว่าใครออกสตาร์ทคันที่เท่าไหร่อย่างไรกันบ้างในเกมการแข่งขันพรุ่งนี้ที่จะเริ่มต้นขึ้นเนาะ สำหรับประเด็นที่เตรียมมาเผาหัวกันก่อนนะเราจะว่ากันถึงค่ายแดงจากอิตาลีฮะดูคาติครับ ดูคาตินั้นมีบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่ามีข่าวล่ำข่าวลือว่า <coughs> สเปคเครื่องยนต์ของดูคาติเนี่ยตกลงว่ามันเป็นปีนี้หรือว่าปีที่แล้ว ที่ยื่นส่งเข้าไปแล้วจะใช้แข่งขันกันแน่เนี่ย แล้วก็เรื่องราวของนักแข่งหมายเลข63 เป๊คโก้บัญญาย่ามีข่าวล่ำข่าวลือว่าเขาไม่พอใจหรืออาจจะเหมือนประมาณว่า อยากจะกลับไปใช้เครื่องยนต์สเปคปี 2021 นะเรื่องตรงนี้เดี๋ยวจะมาเล่ามาวิเคราะห์ให้ฟังนะฮะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตเล่าไปถึงดาวิเด ทาดอสซี่นะครับคุณลุงผมขาวๆหน่อยนะฮะนี่คือตำแหน่งแกผู้จัดการทีมของดูคาติเนี่ยก็ ออกมาให้ ข้อคิดเห็นด้วยความฉุนเฉียวนิดนึงนะครับว่าแหมอะไรอะไรก็เป๊คโก้อะไรอะไรก็ดูคาติผิด อะไรอะไรก็มองว่าจะมีเรื่องตรงนั้นตรงนี้หมกเม็ดต่างๆแล้วทำไมคุณถึงไม่ไปมองทีมอื่นบ้างล่ะ แกก็ไม่ได้ว่าเอ่ยชื่ออะไรมากมายนะฮะว่าทีมไหน แต่ก็เลยไปพูดถึงชื่อของมาร์คมาร์เกสอยู่นิดนึงบอกว่าทำไมคุณไม่ไปตามมาร์คมาร์เกสบ้างนักแข่งคนอื่นๆบ้าง ทุกครั้งที่มีประเด็นดราม่าอะไรคุณจะนึกถึงแต่ดูคาติก่อนอะไรประมาณนั้น <laughs> แกก็ขึ้นเหมือนกันนะฮะเวลาที่เรียกว่า action เนี่ยรุนแรงนะครับใครที่เคยได้ดูแกไม่ว่าจะเป็น action ดราม่าดีใจเสียใจยังไงแกจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วครับสำหรับทาดอสซี่คนนี้ เขาก็บอกนะฮะว่าข่าวลือที่เป๊คโก้อยากจะใช้สเปคปี 2021 เนี่ยมัน ไม่เป็นความจริงนะฮะไม่เป็นความจริงเลยนะครับแล้วก็พูดถึงแผนการทดสอบการ test รถที่ผ่านมาที่อาจจะมี FC สงสัยว่าเอ๊ะทำไมดูคาติการ test ในรอบแรกที่เฮเรสในปลายปีที่แล้วเนี่ยมาดีเหลือเกิน แต่การ test 5 วันที่เซปังที่มานาริก้าเนี่ยเวลาของเป๊คโก้หรือแม้กระทั่งเวลาของแจ็คมิลเลอร์เนี่ยเอาง่ายๆว่าเวลาโดยรวมของดูคาติเนี่ย ทำไมมันหล่นหายไป เขาบอกงี้ฮะเขาบอกว่าจริงๆมันเป็นแผนการฮะมันอยู่ในแผนแต่แรกเลยว่า เขาจะไม่มุ่งเน้นเอาเวลาต่อรอบให้มันเร็วครับแต่เขาจะไปโฟกัสที่ในเรื่องของภาพรวมต่างๆจะไม่เน้นกดเวลาโชว์แล้ว อาจจะเดี๋ยวผมวิเคราะห์เพิ่มเติมนิดนึงฮะอาจจะเป็นประมาณว่าได้รู้ได้เห็นนะครับว่าศักยภาพเครื่องยนต์เนี่ยโอเคแล้วในการทดสอบการ test รถที่เฮเรสที่ผ่านมา ได้พอใจแล้วว่าโอเคนะฮะ top speed มาได้ตรงนี้ เวลาได้ประมาณนี้ดังนั้นก็คือ <coughs> เอาแบบชัวร์ๆดีกว่าเอาแบบเรื่องอื่นไปด้วยแบบมีความพิถีพิถันมากยิ่งขึ้นนะฮะเรียกว่าไม่ผลีผลามไม่ประมาทอีกแล้วอาจจะเป็นแนวนั้นหรือเปล่าใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูที่ตัวของนักแข่งนะฮะบอกมาอย่างไรกันบ้างสำหรับในเรื่องของประเด็นดราม่าเนี่ย pecco บอกว่ารถแข่งที่เรียกว่าดูคาติจิ้มนะฮะเป็นสเปคที่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นของปี 2022 ซะทีเดียว นะครับ แล้วก็ไม่ได้ว่าเป็นของปี 2021 ทั้งหมดด้วยเหมือนกันนะฮะ มันเป็นส่วนผสมการ mix นะครับเป็นการผสมการ mix กันออกมาเท่านั้นเองเรียกว่าอาจจะเอาความโดดเด่นอะไรต่างๆในปีที่แล้วมา ในรถใหม่เนี่ยมันมีอะไรที่มันโดดเด่นก็ จับมา ประมาณนั้นแต่นักแข่งอีก3คนนะครับที่จะได้ใช้รถสเปคปี 2022 ก็คือเราเรียกว่าเป็น GP22 นั่นคือ ลูก้ามารินีนะครับของ VR46 หมายเลข 10 นะครับฮอเฮมาตินหมายเลข 89 ของ Pramac Ducati แล้วก็โยฮันซาโก้หมายเลข 5 ของ Pramac Ducati อันนี้พวกเขาได้ใช้สเปคโรงงาน GP22 100% ไม่มี mix ไม่มี modify แต่ในส่วนของ 2 คนจากทีมโรงงานเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นการผสม นะครับในตรงนี้ ซึ่งมันอาจจะมีคนที่อาจจะไม่ได้เชียร์ดูคาติหรืออาจจะแบบยังไงล่ะเหมือนประมาณว่าไม่ชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหรือเปล่าอาจจะมีการแทงเรื่องเข้ามาว่าเฮ้ย แบบนี้มันก็ผิดกฎนะสิ เพราะว่าอะไรเพราะว่าทำไมไม่ใช่สเปคเดียวกัน ถ้าแบบว่าโอเคแหละคือถ้าเป็น GP22 ก็ทำไมจะต้องเหมือนประมาณสอดไส้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า หน้าตอนนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าทางดอน่าเขาว่าอย่างไรกันบ้างถ้าใครมีข้อมูลก็เอามาแลกเปลี่ยนเอามาคุยให้ฟังหน่อยนะฮะ แต่ถ้ามองแบบเข้าไปในตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนประมาณว่ามันแตกต่างกัน2คนนี้ก็จะใช้สเปคที่มัน mix กัน โรงงานก็คือมันเป็นการเปลี่ยนแผนกระทันหันนะฮะเปลี่ยนแผนกระทันหันคือเครื่องยนต์เนี่ย เหมือนรู้สึกว่าทางสื่อนอกเข้าไปเจาะนะครับไปเจาะความเห็นของแจ็คไม่เลยเหมือนประมาณจะบอกแจ็คจะบอกว่า มันมีความเกลี้ยกล่อมเกินไปในเวอร์ชัน GP22 เนี่ย และมันไม่มีผลดีต่อเรื่องของอัตราเร่งสักเท่าไหร่ คือเขาอาจจะพูดไม่ได้ว่าเจาะลึกมากมายนักนะครับคือพูดในมุมกว้างๆเนี่ย ดังนั้นความเห็นของนักแข่งออกมาในแบบนี้ก็เลยเหมือนประมาณว่าสุดท้ายตัดสินใจในช่วงเวลาแค่ยังไม่นานนะครับเพื่อที่จะส่งสเปคออกไป นะ ปกติแล้วแน่นอนนะว่าก็จะต้องส่งสเปคล่าสุดก็คือตัว 22 เพียวๆเนี่ย แต่กลายเป็นว่าอาจจะเป็นเรื่องของการ test การอะไรออกมาเลย ตัดสินใจนะครับที่จะเอาดึงเอาส่วนผสมระหว่าง 22 กับ 21 เนี่ยมาผสมกันเข้าไปเลยกลายเป็นตัวนี้หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็น 21S นะฮะรุ่นไฮบริดหรือเปล่า <laughs> ก็เป็นในประมาณนั้นนะครับแล้ว pecco เองก็ให้ความเห็นในคล้ายๆลูกพี่ใหญ่นั่นแหละคล้ายๆดาวิเดทาดอสซี่นะครับบอกว่า จริงๆแล้วทุกครั้งที่มีประเด็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมอะไรใหม่ๆหรือว่าเป็นอะไรต่างๆออกมาเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยทุกคนจะโฟกัสไปที่ดูคาติเอาอีกแล้วดูคาติเอาอีกแล้วนู่นนี่นั่นมาแบบนั้นแบบนี้อีกแล้ว ทำไมต้องเป็นประเด็นทุกครั้งล่ะ ทำไมไม่ไปมองถึงว่าทีมอื่นเขาก็มีอย่างนี้เหมือนกันแล้วดูคาติเองก็ไม่ได้ว่า จะไปทำอะไรที่มัน เขาเรียกว่าผิดแปลกแหวกแนวไปจากกฎกติกาที่บอกไว้เลยฮะก็คือ พยายามจะสรรหาวิธีการปรับ setting รถที่มันลงตัวที่สุด ข้อมูลเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนว่ามันมีกฎระเบียบบรรทัดฐานที่ตั้งไว้อยู่แล้วก็เพียงแต่ว่าสรรหาสิ่งที่มันจะดีที่สุดเหมาะสมที่สุดให้กับรถแข่งอยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับมันไม่ได้จะแปลกอะไรนะ pecco ก็รู้สึกว่าฉุนเฉียวพอๆกับทาดอสซี่แกเหมือนกันนะฮะ เพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างฮะในประเด็นนี้ เข้าใจว่าดูคาติเขาเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีฮะ อะไรที่ล้ำยุคล้ำสมัยเนี่ยจะแบบว่ามาทางดูคาติก่อนเลยดังนั้นก็เตรียมเลยนะฮะเตรียมว่าจะเจอแน่ๆล่ะแต่เราได้เห็นใช่ไหมครับว่ามันมีอะไรก็แล้วแต่ที่ดูคาติทำออกมาแล้วเนี่ย ค่ายอื่นทีมอื่นบางทีฟ้องร้องกันบางทีร้องกันไปร้องดอหน้าร้อง FIM ไปสุดท้าย ทุกทีมหรือว่าเกือบจะทุกทีมก็เอาสิ่งที่เป็นสิ่งประดิษฐ์คิดค้นของดูคาติเนี่ยมาใส่ในรถตัวเองเหมือนกัน มันเป็นซะอย่างนี้นะฮะ มันก็พูดยากนะจะว่าไปแล้วฮะคือมันอาจจะมีความยืดหยุ่นของกฎมันอาจจะมีช่องว่างอยู่นะครับผมเข้าใจว่าการทำอย่างนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละ มันก็ต้องยืดหยุ่นบ้างแล้วก็มาคุยกันมาหารือร่วมกันว่าโอเคแล้วมันได้ไม่ได้อย่างไรกันบ้างใช่ไหมแล้วผมเข้าใจนะครับว่าดูคาติเองเขาก็พยายามเต็มที่ทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะให้ความสำเร็จนี่เกิดขึ้นสักทีหนึ่งมันเฉียดไปเฉียดมาแล้ว ในปีที่แล้วเนี่ย ดูคาติเองก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆในช่วงครึ่งหลังนะครับ ถ้ายามาฮ่าไม่ตุนผลงานดีๆไว้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ย ผมว่าก็ยากนะครับที่จะประสบความสำเร็จโดยฟาบิโอ กอตาราโรเนี่ย ดังนั้นในตรงนี้เขาเลยแบบ พิถีพิถันมากฮะทุกทิศทุกทางเก็บเล็กผสมน้อยรายละเอียดต่างๆไม่ปล่อยผ่าน มันก็เลยอาจจะเป็นที่จับจ้องนะครับของคนอื่นๆเขา ว่าเอ๊ะดูคาติหมกเม็ดยัดไส้ตรงนั้นตรงนี้มาหรือเปล่า กฎกติกานี่มาเนี่ยมันใช่ 100% ไหมอย่างไรบ้าง ตรงนี้นะฮะทุกคนแล้วในเมื่อวานนี้เราได้เห็นผลงานของดูคาติใช่ไหมครับว่า เรียกว่าอาจจะเหมือนประมาณว่า กว่าที่จะตัวเลขออกมาได้เนี่ยกว่าจะลุ้นเป็น10คันแรกเนี่ยโอ้โหต้องรอประมาณ 4-5 นาทีท้ายๆซึ่งผมเองก็มองในมุมมองส่วนตัวว่านะว่าพวกเขาเนี่ยวางแผนเอาไว้ว่าโอเคละก็คือพยายามจะหาคำตอบอยู่อย่างที่เราทราบกันใช่ไหมครับว่า โลเซลกาตาตรงนี้ซ้อมเนี่ยใช้ยางอีกแบบหนึ่งแต่การแข่งขันจริงใช้ยางอีกแบบหนึ่งดังนั้นข้อมูลใน FP2 เมื่อวานนี่มันจึงสำคัญมาก นะครับมันสำคัญมากๆเพราะว่ามันจะเป็นเวลาที่มันตรงกันกับเวลาแข่งจริงก็คือประมาณ 4 ทุ่ม ในบ้านเราประมาณนั้นนะอุณหภูมิมันก็ ตอนประมาณสักเนี่ย FP3 กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะร้อนจัดนะครับที่กาตาร์ อยู่กลางทะเลทรายอะไรเงี้ยสนามไง ใส่ยาง hard เนี่ยเห็นไหมเวลาของ KTM พุ่งโจ๊ดมาเลยนะครับเวลาของดูคาติก็อาจจะยังไม่เท่าไหร่ยังถนอมเนื้อถนอมตัวกันอยู่แต่พอเข้าสู่ช่วงท้ายเกมเนี่ยก็ สามารถที่จะเอา soft เอาอะไรมากดกันได้นะฮะทุกคน แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับดาวิเดทาซี่ก็บอกว่าการพัฒนารถอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะมันก็เป็นในส่วนของทางนักแข่งด้วยอิงนักแข่ง คือไม่ใช่จะไปพัฒนาแบบว่าตามใจวิศวกรถูกไหมครับมันก็เรื่องจริงแหละทุกทีมมันก็ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม คือนักแข่งเขาถนัดนักแข่งทุกคนก็จะมีความ ถนัดที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นจะมาบอกว่าทำตามใจคนนั้นตามใจคนนี้หรือว่าไม่ได้อย่างไรมันก็ไม่ได้ว่าแบบนั้น 100% ซะที่ไหนถูกไหมฮะ จะบอกว่าคือแกพยายามจะพูดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บ้าบอคอแตกนะเรื่องที่บอกว่าเป๊คโก้ไม่ชอบสเปคปี 2021 เนี่ยอาจจะมีเรื่องดราม่าอะไรกันว่ากันไปในค่ายเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่การปรับเซตรถมันก็ต้องทำตามนักแข่งเขาเรียกร้องเขาอะไรกันมาอยู่แล้วนะ ก็ไม่อยากจะให้ไปโฟกัสตรงนั้นที่คนอื่นไม่เห็นพูดเลยอ่ะที่ดูคติมาเนี่ยใส่กันจังอะไรประมาณนั้นอารมณ์แก <laughs> นะทุกคนก็รอดูนะครับว่าคนที่ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในสนามนี้เป๊คโก้ครับ ฟรานเชสโกบัญญายาหมายเลข 63 เนี่ย ในการ qualify เจ้าตัวเนี่ย จะจบอันดับที่เท่าไหร่นะครับในค่ำคืนนี้หรือแม้กระทั่งใน FP3 เนี่ยซึ่งเรามองว่าน่าจะยากเหลือเกินนะครับที่ จะสามารถที่จะทำเวลาให้ได้ดีกว่านี้อีกแล้วหมายถึงว่าดีกว่ารอบ FP2 ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าอุณหภูมิค่อนข้างสูง แต่ยังมีนักแข่งบางคนนะครับที่เวลายังไม่ได้อย่างน้อยของดูคาติก็มีโยฮันซาโก้คนหนึ่งละ ใน FP3 เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์ไหม ใครจะแก้มือได้สำเร็จ 10 คนแรกที่อยู่เนี่ยซึ่งผมเองหรือทุกคนมองว่าน่าจะ 100% จะมีอะไรที่แบบว่าพลิกแพลงแบบว่าใครอาจจะหลุด 10 คนนี้ไปหรือเปล่าหรือใครจะเพิ่มเข้ามานะครับก็สักครู่ก็ติดตามได้นะครับสอบถามเรื่องของช่องทางเข้ามาเนี่ยสโปทีวีนะฮะ ภาษาอังกฤษเลยฮะ P O แล้วก็ T แล้วก็ V สปอร์ตทีวีนะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะฮะช่องทาง ออนไลน์เน็ตใครเร็วเน็ตใครแรงเนี่ยก็จะได้รับชมแบบลื่นปลื้ดเลยนะฮะอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวของโทรศัพท์มือถือของสัญญาณอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านมันไม่เหมือนกัน แต่วันนี้เข้าใจว่ามี PPTV SD 36 นะครับจะถ่ายทอด อาจจะถ่ายทอดในช่วงของ Moto2 ก็ได้นะครับอันนั้นไป รับชมนะใครมีทีวีแต่ผมเนี่ยไม่มีทีวีผมก็เลย ไม่รู้นะครับว่าเขามากี่โมงกี่อะไรยังไงกันแน่เนาะเอาฝากกันไว้นะครับคืนนี้นะครับใครไม่ได้ไปไหนอย่างไรก็มารับชมการวิเคราะห์ก่อนเกมใครจะออกสตาร์ทคันที่เท่าไหร่ผล qualify จะเป็นอย่างไรประมาณ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนหรืออาจจะเที่ยงคืนก็ได้เนี่ยมาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีครับ